<laughs> เขาพากันอึดหลับอึดนอน เขาพากันกินกาแฟ กินเครื่องดื่ม กินอันนั้นอันนี้ บ่กินนำเขาดอกพี่น้องเอ้ย ผู้ข้ากินอย่างหลายก็กินนั่น กล้วย กินผลหมากรากไม้ไปจั่งซั้นล่ะ กินคือลิงคือค่างน่ะ กินหมากไม้หมากไหล สวัสดีค่ะ 5 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดเข้ามาก็กดต้องอัพให้แหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์แหน่ เพราะว่าอาหารที่บ่มีเลือดบ่มียางน่ะกินง่ายพี่น้อง มันบ่คาว ผู้ข้าบ่กินเนื้อ บ่กินนั่น อันนั้น บ่กินเป็ด กินนั่น ช่วงนี้เขารณรงค์ให้กินอิหยังก็อาหารเจนี่ กินอาหารเจเนาะ กาฟงกาแฟบ่กินนำเขาดอก เครื่องดื่มต่างๆ บ่กินเลย บ่แตะเลย ศีลข้อ 5 นี่ได้เบิดซุแนว เพราะว่า โอ้ ศีลนั่นข้อ 5 มีจักแนว มีบ่ดื่มน้ำเมาเนาะ บ่พูดปด บ่อิหยังต่ออิหยังแหน่ โอ้ย จำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ท่องเทศน์ท่องธรรมจักเทื่อ บ่ได้เข้าวัดฟังธรรมหลาย อย่างหลายก็ไปใส่บาตรอยู่เลาะหน้าปากซอยนะ พระเพิ่นเทศน์ยกมือ แล้วก็จบกันไปเลยจั่งซั้นน่ะ บ่ได้เทศน์อิหยังหนักหนาดอก ยามไปหาพระหาเจ้ามาแล้ว หยาดน้ำลงดินกะบ่ได้ <laughs> เว้าอิหยังหลายคำ มีแต่สมัยแต่กี้แม่พาว่า สาธุเด้อ สาธุเด้อ แม่นางธรณีผู้ค้ำน้ำให้กิน ผู้ค้ำดินให้อยู่ ฝากของหมู่นี้ไปนำดินนำดอนนำหญ้าไปให้ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ก็ได้แต่จั่งซี้ล่ะ มีแต่ว่าแต่จั่งซี้ล่ะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก เพราะว่าพู้น คำหยาดน้ำติดไว้ฝาพู้น ติดไว้ฝาประตู <laughs> ยังท่องบ่ได้เลย <laughs> ติดไว้ฝาประตูอย่างดี มันพระเพิ่นให้คำหยาดน้ำ ยังบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ได้มาก็เอาไปติดไว้พุ้นน่ะ ติดไว้ ยามนอนก็ท่องนะโมสามจบแล้วก็หลับ ยกมือใส่หัว ไหว้มับๆ แล้วก็หลับไปเลย จั่งซี้ล่ะ บ่ได้อิหยังนักหนาดอกพี่น้องเอ้ย เทศน์บ่เก่งคือเขาเจ้า หวัดดีค่ะ 6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. อยากนอนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อยากนอน อยากนอนเดี๋ยวนี้ เว้าไปเว้ามาก็อยากนอนอีหลีเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ อยากนอนแล้ว ตาสิหลับแล้วแม่บังเอ้ย ข้อยก็ได้ ตาสิหลับแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นบ่โดนดอก เอา 20 นาทีก็พอ เอา 20 นาทีก็พอ มื้อวานนี่ไคอยู่ ขึ้นไลฟ์ อั่น เขาเจ้ามาหลายคนอยู่ มาเทื่อละ 10 เทื่อละ 20 กว่า มาหาไคอยู่ พอลงไลฟ์แล้วก็ได้ 100 กว่าอยู่ เขาเจ้าได้เป็นแสน เจ้าของได้ส่ำนี้ก็ดีแต่ <laughs> เขาเจ้าได้เป็นแสนๆ เจ้าของบ่มีจักเทื่อ คันได้เป็นแสนปานนั้น โอ้ย คือสิดีคักแท้เนาะ แต่พัดเฮ็ดยูทูบมาจักว่าจักปี บ่เคยได้เป็นแสนจักเทื่อ บ่เคยมีคนมาเบิ่งไลฟ์เป็นแสนจักเทื่อ คุณดายังค่อยคนมาเบิ่ง 400,000 500,000 คนเบิ่งหลายหลาย เพิ่นเต้น เทิงผิวพรรณวรรณะลาวงาม ลาวขาวขาว ผิวขาวผิวเนียนงามคือหยัง โตลาวก็ผู้งาม